สวัสดีค่ะ ในช่องน้ำหวานสุปรียาลำเพลินโชว์ Official นะคะพ่อแม่แม่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ นี่เขายายเที่ยงนะคะ เสาจักรยานมา แล้วเป็นจุดชมวิว โอ้โอ้ ออกกำลังกายไปได้ตัว ไปกันเลย อุ้ยบรรยากาศ ลมแห้ง ไป สิพาเที่ยวค่ะ ไปหยอก ไป ลมแห้ง ขี่ตามลม จักรยานนะคะเช่าคนละ40 บาทนะคะพ่อแม่ค่ะ
50 บาท
50ติ
โดย
เอ้าเขียนไป
ป้ายเขาเปลี่ยนแล้ว50 บาท
ไปน้ำลมก่อน ต่อ1 ชั่วโมงนะคะ ปั่นเอาจนละ ปั่นเอาจนจ่อย ก็สิขึ้นมากอะ กินข้าว วันนี้มาออกกำลังกายวันนี้สิออกป้อมเก่า แอดมินนึงปั่นนึงเหลียวเบิ่ง ค่ะ
เพราะว่า
นี่เป็นสิ่งใด
บ่แม่นมื้อนี้อั่นไอ้นักศึกษาเพิ่นมาเบิ่งศึกษาดูงาน
เขาก็เป็นนักศึกษาคือกัน
อันนี้เป็นเขื่อน เขื่อนข้างบน เขื่อนเก็บน้ำบ่
เก็บต้นมาไหลไปอยู่
<laughs>
ปื๊ดปั่นบ่รอบดอกเด้อนี่ ไม่สิได้ขี่ขึ้น
โอ้ยมาจนกลางแล้วค่ะ
เมื่อยแล้ว งามเนาะ งามคือคน บ่เด็กน้อยเขาเจ้าน่ะนะมีแต่ผู้งามๆมีแต่ผู้น่ารักตลอดเลย แล้วเขาก็เป็นจั่งซี้เดะ ปกติตัวกูบ้านได้เลย เราไม่มีคู่
จัก
เราไม่มีคู่เราก็ปั่นคนเดียวแบบนี้แหละ
จักรยานเดี่ยว
เออ มือเรามือสู้คนเดียวเพิ่นซอยกันอยู่ กสิเซาคันเดียวกันมาทุกคนเซาคันเดียวกันก็สิมาจั่งซี้ กัดกันนำทาง ใหญ่หัวกันนำทาง เพราะฉะนั้นจ้า ไปผู้เดียวสิล่ะค่ะคือเราแต่เจ้าของ เมีย กลับเถอะ รู้สึกยังไงหิวน้ำแล้วตอนนี้ ปากเริ่มแห้งแล้ว
เราขี่กลับแล้วเราก็มาฮอดกลางแล้ว
มือจะก็ขี่
อ้อมมันเด็กน้อยมันคือปั่นแท้
ต้องออกดอกมันออกไปบ่ได้มันต้องขี่กลับวนมา
เมืองไอ้เด็กน้อยนักศึกษาน่าจะเป็นวิไลทางใดบุค่ะของโคราชนี่แหละ
ไปทางแนว
ทางอั่นคณะวิไลเพิ่นพาเด็กน้อยมา ศึกษาดูงานอยู่เขื่อนลำตะคอง จุดอะไรนะที่เราผ่านมาอะไรนะ การไฟฟ้าเหรอ
ยานอะไร
อุทยาน การไฟฟ้าของเขื่อนลำตะคอง ประมาณนี้มั้งคะหนูก็ลืมอ่าน
เป็นผู้โคราช เทื่อแรกเลยนี่ เทื่อแรกที่ได้มาเปิดหูเปิดตาแล้วก็อยู่ งามมักภูเขา ไป รักป่ารักเขารักเราบ้างนะเตงนะ บอกใคร <laughs> บอกผู้ใด มาอวย เบิ่งเขา
ขาขะเยียเนียน
อายุขาเหียนเหียน ขาก็เหียนตั้งขาเหียนตั้งอันให้จับกล้อง มือกับมือเดียวมาสั่นโอ้ยจักรยานเนาะตาลุตูนเนาะสัวเด้อพี่เด้อ ไปใหญ่ จบอยู่ในใจฉันหัวเธอจบอยู่ในใจค่ะคุณพี่
เสียงเด็กน้อยนักศึกษา พี่น้อง เขาเจ้าเด็กน้อยเนาะเพิ่นก็พากันปั่นแข่งกันทวนๆอยู่เฮาละเฒ่าแล้วจะไปขี่
โอ้ยฉันบ่เฒ่าเด้อ
<laughs>
เจ้าเฒ่าไปผู้เดียวโลด อยากมีคนปั่นให้เด้เนาะ
บ่ทันได้มีผู้ปั่นก็ปั่นไปผู้เดียวโลดหญิง เพิ่นก็มาเป็นคู่
มีผู้ใดที่แบบว่ารับสมัครมาปั่นจักรยานพาเที่ยว รถมอไซค์ที่แบบสำบายสำบายหรือว่ารถใหญ่สำบายสำบายบ่อยากขี่เด้อค่ะอยากนั่งชมวิวแบบปั่นจักรยาน เขาเจ้าพากันมานี่มีเป็นคู่เนาะ เออเขาเจ้าช่วยกันแข่งขันดีดี อุ๊ยตาย ร้อน แดดแต่ว่าเป็นแดดลม หัวอิหยัง จี๊ดๆแค่นี้น่ะ
วิวสวยมากเลยทุกคน
เหมือนฉันเลย อืม ผ่านไปก่อนเนาะ แค่นี้สุปิยาบ่ลงดอก
เบิ่งเบบีเบบีน้อย แต่ย้านเบบีน้อย
ก็สิได้ยินเสียงแบบว่าผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็สิได้ยินเสียงจ่มแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะพ่อๆแม่ๆค่ะ มันเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่สุปิยาเองก็ยังจ่ม อันนี้น้ำลง น้ำ จะสุยดากนะ เสยดากนะ อ้าวทำไมต้องเอามอไซค์ ก็คือมอไซค์ขึ้นมา
เอามาใช้เรียนได้เด้อล่ะ ได้
มอไซค์ก็ให้เช่า
ใช่
ระวังน้อง
คลิปนี้ก็เป็นการมาปั่นจักรยานอยู่นำริมเขื่อน มาชมกังหัน ที่นี่คือเขายายเที่ยง อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะคะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวพักผ่อนเวลาไม่มีงานอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถมาได้เขายายเที่ยงนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ